พี่ผมอ่านไม่ถูกอ่ะมันเป็นภาษาบาลีหมดเลย
ภาษาบาลี
พี่มาอ่านหน่อยไหม
ธนโภคังเดี๋ยวพี่ให้อ่านเลยให้น้องประกาศ ร่วมบริจาคทำบุญกับลุงพลป้าแตนเนาะครอบครัวมหากอง วันนี้เป็นวันมหามงคลอันยิ่งใหญ่คือวันฉลองเฉลิม ถวายพระพรรำลึกนึกถึงการ สวรรคตขององค์พระบาทสมเด็จพระมหาปรเมนทรภูมิพลอดุลยเดชองค์พ่อหลวงร.9ของเราซึ่งลุงพล และป้าแตนและครอบครัว ทายาทยูทูบเบอร์ทุก ท่านทุกคนทั้งหลายตลอดจน FC ทั่วแดนประเทศไทยทั่วโลก ทุกท่านทุกสายจิตสายญาณบารมีคุณงามความดีนำบุญกุศล ส่งผลมายังต้นมหากฐินองค์มหากฐินใหญ่จำนวน9ต้นที่ลุงพลจะนำไปทอด ทั้งหมดมี9วัดทั้งหมดมี9วัดในวันนี้เนาะข้าพเจ้า มีนามว่านางสาวธนโภคังพิกตะปุญโญปุญญัง ชื่อเล่นว่าการพร้อมด้วยนายมโนชวงศ์กระโซ่ได้มีจิตศรัทธามาร่วมทำบุญกับลุงตามศรัทธาที่มีอยู่ <coughs> อันบริสุทธิ์คือจำนวน9ต้น9วัด9ต้นต้นละ59บาท ขอร่วมอนุโมทนาสร้างบุญกฐินมหามงคล วันนี้กับลุงพลและป้าแตนและครอบครัว FC ทุกท่านทั่วโลกทั่วดินแดนประเทศไทยและทั่วโลกตลอดจนมี นางสังเวียนเพ็งผ่านฝากร่วมบุญมา9วัด9ต้นต้นละ61บาทเป็นจำนวนปัจจัยที่ร่วมทำบุญมหากฐิน9ต้นในวันนี้คือ549บาท
ตามอายุหรือเปล่า
ขออนุญาตลืมไปของข้าพเจ้าคือ
น่าจะให้ ทำบุญตามอายุ
ต้น ละ59บาท9ต้น9วัดก็เป็นจำนวนเงินปัจจัยทั้งหมด531บาท และคุณแม่บุญจันทร์วงกระโซ่ท่านได้มีจิตศรัทธาพอดี จะมา บอกว่าจะมาทำบุญร่วมท่านเจอกันอยู่ที่ถนนท่านก็บอกว่าแม่ขอฝากร่วมบุญด้วยด้วยศรัทธาอันแรงกล้าของท่านคุณแม่บุญจันทร์วงกระโซ่ ท่านก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับลุงพลในครั้งนี้ กับกฐิน9วัด9ต้นมหามงคลใหญ่ในครั้งนี้คือต้นละ11บาท เป็นจำนวนปัจจัยร่วมบุญ99บาทก็ ขอน้อมจิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่ดวงพระจิตพยานของพระบาทสมเด็จพระมหาปรมินทรภูมิพลอดุลยเดช ข้าพเจ้าซาบซึ้งมากในวันนี้เป็นปิติที่ได้มาร่วมทำบุญกุศลร่วมกับครอบครัวลุงพลและป้าแตนและทายาทยูทูบเบอร์และพี่น้อง FC ทุกคนทุกครอบครัวทั่วแดนสยามแห่งประเทศไทยแลนด์ตลอดจนกว้างไกลในทั่วทุกแดนถิ่นแห่ง ทุกๆอาณาประเทศในโลกนี้ที่มาร่วมทำบุญกับลุงพลสาธุสาธุสาธุพูดไม่ออกปิติ
พูดต่อเลยพี่ สาธุ เอาพูดเลยครับ พูดเลยครับ
เจ้าบอกค่ะ
เอาพูดเลยครับ
คนให้โอกาส
พูดเลย
อนุโมทนา
พูดตามเลย พูดตามที่อยากจะพูดครับ
ครอบครัวเดียวกันอยู่
วันนี้พูดออกเลยครับ เพราะว่าถ่ายทอดสด พูดได้เลย
ถึงในหลวงพูดไม่ออก เดี๋ยวจะพูดใหม่
พูดได้เลยครับ
สวัสดี
ต่อไปเป็นไวยาวัจกรผมเด้อ
จะเป็นไวยาวัจกรอยู่แล้ว
พูดเลยครับ
พี่นะปีติกับในหลวง พี่ตั้ง
พูดตรงนี้ก็ได้ครับ
พี่เป็นปีติกับในหลวงมากเลยนะ
พูดนิดนึงก็ได้
ให้พร FC ทั่วโลก สวัสดีท่านก่อน สวัสดีลุงพลก่อน ผู้เป็นเจ้าภาพหลัก เจ้าภาพต้น มันเป็นกุศลที่ได้มาร่วม มันปีติกับในหลวงก็เลยตื้นตันมาก
พูดไม่ได้เหรอ พูดแล้ว
สวัสดี
น้ำตาไหลเนี่ย
ลุงพล และก็ป้าแตน และก็พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ที่ลุงพลได้ทำต้นกฐินถึงเก้าวัด เก้าวัดเก้าวา นี่ถือว่ามีผลานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ไพศาล หาประมาณไม่ได้ รวมกับทางท่านทนายสมเกียรติ ที่ท่านก็ได้มาร่วมอนุโมทนาบุญในวันนี้ด้วย เช่นเดียวกันเนาะ ถือว่าเป็นการทำบุญร่วมชาติ ตักบาตรร่วมขัน ปลูกดอกไม้ร่วมต้น และก็สร้างกุศลร่วมกัน ก็ขอให้ทุกคนที่ได้ทำบุญในวันนี้นะครับ ขอให้เงินจงไหลกอง ทองจงไหลเข้า เทพเจ้าจงดูแล ขอให้บุญที่ทำนี้อย่าได้ตก อย่าได้หล่น อย่าได้หาย ขอให้บุญนี้จงส่งผลมาเร็ววันพลันด่วนนะครับพี่น้อง สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุค่ะ
สาธุ อนุโมทามิ
ค่ะ
มื้อนี้ผมก็บ่มีหยังปานใด เพราะว่าคอก็เจ็บแน่ ปากก็เจ็บ ก็สิเอวังส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ
สาธุ
ขอบคุณลุงพลหลายๆ ครับ
เปิดทางคนอยากทำแบบที่ก็ได้ มีบาทหนึ่ง 9 บาท 10 บาทก็ทำได้
ครับ ก็มีนะครับ FC นะครับ ที่ท่านเป็นห่วงนะครับ เรื่องบัญชีนะครับ ที่เรานำมาติดในต้นกฐินเก้าวัด
เตือนเขาเจ้าคนตัว
ก็จะมีวัดบ้านป่าไม้ที่ลุงพลพูดไปแล้วนะครับ ว่าเป็น
บัญชีชั่วคราว
บัญชีนะครับ ชั่วคราวนะครับ บัญชีเฉพาะกิจนะครับ ท่านอาจจะไม่ได้ฟังเนาะ อย่างที่ผมพูดไป ชื่อบัญชีผมก็อ่านชื่อชัดเจน นายสุพจน์ วงศ์ปทุม และนายวัง จันทวงศ์ และนายสำริด พงษ์สิทธิศักดิ์นะครับ เป็นผู้นำชุมชนของหมู่บ้านป่าไม้พัฒนา อันนี้ลุงพลเช็คแล้วเรียบร้อยกับผู้ใหญ่ ผู้นำชุมชนของบ้านป่าไม้ เป็นบัญชีเพิ่งที่จะเปิดวันนี้ เมื่อวานนะครับ เมื่อวาน ที่กรุงไทยสาขาเขาวงนะครับ เป็นเงินตั้งต้นที่มีตัวเลขชัดเจนนะครับ เปิดด้วยเงิน 1,000 บาท สามารถเช็คได้นะครับ มีเงินตั้งต้นที่เท่าไหร่ เช็คได้เลยนะครับ หลังจากเรานำไปถวายวัดเสร็จแล้ว บัญชีนี้จะต้องถูกปิดลงนะครับ ไม่มีการถ่ายทอดหรือว่านำไปใช้ในกิจอย่างอื่นนะครับ ส่วนวัดถ้ำพระผาปล่องนะครับ ทุกคนสังเกตว่าเป็นธนาคารกรุงไทย ชื่อพระทรงศักดิ์ ขันติโกนะครับ อันนี้เป็นบัญชีชื่อของพระอาจารย์แจว บางท่านอาจจะบอกว่าไม่ใช่บัญชีวัด ใช่ครับ เป็นบัญชีของพระซึ่งเป็นเจ้าอาวาส มีหมายเลขบัญชี แล้วก็บัญชีหน้าสุดท้ายนะครับ ไม่มีเงินเคลื่อนไหวในบัญชีนะครับ ซึ่งพระอาจารย์ได้ติดต่อมาแล้วนะครับ แล้วท่านทนายสมเกียรติก็เช็คดูแล้วนะครับ ลุงพลก็แจ้งแค่สองวัดนะครับ ที่ไม่ใช่บัญชีวัด ให้ FC เข้าใจตามนี้นะครับ เราเช็คเรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะนำมาติด เพราะฉะนั้นถ้า FC ท่านใดไม่มั่นใจว่าเงินที่ท่านจะทำบุญจะไม่ถึงบุญที่ท่านอยากทำนะครับ ไม่ต้องโอนนะครับ สำหรับสองวัดนี้ ถ้าท่านไม่มั่นใจไม่ต้องโอนนะครับ แต่ถ้าท่านมั่นใจว่าเงินของท่านจะถึงวัดอย่างบริสุทธิ์ จะเป็นการรวมกฐินทั้งเก้าวัด วันที่เรานำไปถวาย เราจะดูเช็คยอดของบัญชีวัดทุกวัด เพื่อที่จะ
โอเคนะคะ
นำยอดกฐิน
ร่วมกันนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมด้วยกันค่ะ
มานะครับ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ
ผ่านไลฟ์สดของยูทูบเบอร์ในวันที่เราจะนำไปถวาย